รถบ้านเข้าใหม่กับ Honda Jazz 1.5 S คันนี้เลยนะจ๊ะ
บอกเลยว่าเป็นรถปี 2020 เลขไมล์โคตรน้อยทุกคน
ใช่ค่ะ
นี่ให้ดูว่าเข้าใหม่ไม่เข้าใหม่ บุกถึงจุดล้างไม่พอ นี่ยังไม่ได้ล้างเลยเห็นปะ
ใช่ค่ะ เรามาบุกถึงจุดร้านมาหารถสวยๆ ไปขายให้ลูกค้าเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะเป็นตัว S ปี 2020 เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะใครอยากได้นะ สามารถโทรหาน้องหวานเลยได้ที่เบอร์ 097-4236556 จ้า
โทรหาเนเน่ได้เลยนะที่เบอร์ 064-223-5656 ทุกคนเนเน่ให้ดูตั้งแต่ด้านหน้านะคะคันนี้เป็นคันสีขาวรถสีขาวส่วนใหญ่ราคาแพงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโครเมียมนะคะตัดกับสีดำแล้วตรงนี้นะคะ เป็นรังผึ้งนะ มีสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ ด้านล่างนะ
ใช่ค่ะ รังผึ้งนะคะบอกเลยว่าน้ำผึ้งโคตรหวานเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะ
คันนี้เหมือนจะ คันนี้สเกิร์ตรอบคันไปเลยจ้ะสเกิร์ตรอบคันไปเลยอะเข้าใหม่ให้ดูภายในไปเลยนะคะ เปิดให้ดูภายในไปเลย ให้ดูความสวยความงามของรถเลยนะคะ
นี่ ด้านนอกอาจจะดูเขินนิดนึงนะ แต่บอกเลยว่าด้านในโคตรสวยเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะ ใช่ค่ะ
คัดสรรกันมาอย่างดีค่ะ เพราะว่าคันนี้เข้าใหม่นะเนี่ยเห็นปะให้ดูเม็ดอาร์ตเลยทุกคน เนี่ยต้องครบนะคะ ต้องครบนะ ต้องลึกอย่างนี้ด้วยนะ เพราะว่าอะไรการเช็คแบบนี้เช็คว่าทำสีมาไหมชนหนักอะไรมาไหมนะคะ
ใช่ค่ะ มา
สวยมากคันนี้สวยมาก แล้วจะบอกว่าด้านหลังน้องหวาน
ค่ะ
มีเซ็นเซอร์มาให้2จุดนะคะ มีสเกิร์ตมาให้ มีสปอยเลอร์มาให้ มีไฟเบรกดวงที่3มาให้นะคะสวยมาก
เท่มากเลยนะสำหรับคันนี้แล้วด้านหลังก็คือกว้างมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราแอบมาดูว่ารถเข้าใหม่เขามีอะไรมาให้เราบ้างเนาะ อ้าวยังไม่เจอนี่นะคะ ก็จะมีอะไหล่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีล้อยางอะไหล่มาด้วยนะจ๊ะยังไม่ได้ใช้งานเลยเก็บยังไง เก็บยังไงนี่
พับค่ะ
พับเบาะ
แล้วจะบอกว่าพอพับนะ ถ้าสมมุติว่าเนกับหวาน่เดินทางกันแค่2คนแล้วเราต้องใส่ของใช่ไหม
นี
ด้านหลังใส่ของได้เยอะมากค่ะ เพราะว่าพับแล้วเรียบไปเลยนะ
ใช่แล้วจะสามารถเอาที่นอนขึ้นไปนอนบนรถได้เลยนะจ๊ะสำหรับใครมีลูกเล็กเด็กแดงเอาเปไปไกวบนรถได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ
เนาะผูกเปได้เลยนะ ผูกเปได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนล้อนะคันนี้นะเป็นล้อกระทะนะคะ มีฝาครอบจาก Honda มาให้ เดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดและเปลี่ยนยางให้ใหม่เนาะติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เรามีรถบ้านเข้าใหม่สวยๆเราอยากเอารถสภาพเดิมๆมาโชว์ลูกค้านะสำหรับคันนี้นะเราสองคนเปิดจองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะเดี๋ยวแอบดู นี่ดูด้านบนนะด้านบนนี้เป็นยังไง ด้านบนก็คือแบบ ใหม่มากสติกเกอร์อะไรนะ
พลาสติก
พลาสติกยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่เป็นไงปุ่มเพิ่มได้ปกติโทรเข้านี่รับสายได้ปิดเสียงได้นะสำหรับคันนี้สติกเกอร์ก็ยังอยู่ยังไม่ได้แกะเลยนะคะนี่ดูตรงเกียร์ด้วยสติกเกอร์อยู่บอกเลยว่าคนใช้เก่าดูแลรักษารถดีมากๆเลยแล้วก็เบาะนะคะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาแอบชมเลขไมล์กันนิดนึงเน่ๆออกนะ เดี๋ยวเรามาแอบชมเลขไมล์กันนะคะแทนแทนแทนนะคะคันนี้เลขไมล์นะ
แทนแทนแทนมันว่า
17,162 กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับรถปี 2020 คันนี้นะ บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะจ๊ะ เป็นน้องป้ายแดงเลยนะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปได้เหมือนขี่ป้ายแดงอะทุกคนจ๋า
แล้วจะบอกว่าห้องเครื่องสวยมากนะคะหวานขนาดเรายังไม่ได้ล้างนะและทุกคนไม่ต้องห่วงออกรถกับเรานะคะเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ
ค่ะ
และจะบอกว่ารอยมุ้งรอยม้าก็ยังอยู่ครบนะจ๊ะ
ใช่ค่ะครบจริงๆ
สวยๆแบบนี้เลยนะคะใครอยากได้นะคะต้องรีบโทรหาเราสองคนได้เลยนะจ๊ะที่เบอร์
097-423-6556 จ้า ใช่ค่ะ
064-223-5656 ค่ะคันนี้นะ
สามารถโทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามรายละเอียดคันนี้ได้เลยบอกเลยว่ามีบัตรประชาชนแค่1ใบสามารถจัดไฟแนนซ์เช็คผลเครดิตรู้ภายใน5 5 5 นาทีเลย5 นาทีนะ
สำหรับแฟนเพจเราเนาะก็จะรู้ว่าแจ๊สนะนานๆเข้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วกว่าจะเข้ามาทีนะมีแต่คันสวยๆเพราะฉะนั้นใครไม่อยากพลาดคันนี้นะรีบโทรมาจองได้เลยนะทุกคนนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆรถเข้าใหม่แบบนี้เพราะอย่างคันนี้นะเราไม่รอเพราะว่าอะไรคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะแล้วเราก็มาบุกที่จุดล้างเลยเพราะว่าอะไรกลัวลูกเพจนะไม่ทันเพราะเซลล์เรามีหลายคนและเร็วมากค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะบอกเลยว่าหลายคนตามหามากเลยนะคะสำหรับ Honda Jazz นานๆทีจะเข้ามาด้วยนะคะ
ไม่อยากพลาดรีบเลยนะยกหูโทรเข้ามาค่ะที่เบอร์
097-423-6556 ค่ะ
และเบอร์ 064-223-5656 เบอร์โทรเนเน่และหวานปักไว้ให้ที่ด้านล่างรีบโทรเข้ามานะคะถ้าไม่อยากพลาด
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วจากใครที่อยากให้เราสองคนมาแจกโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
เห็นหน้าเราสองคนนะคะจำไว้เลยค่ะเวลานึกถึงรถบ้านรถมือสองต้องนึกถึงเราสองคนค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า